รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยดร.โบพลัสช่วยดูแลสุขภาพกระดูกให้กับสังคม
สนับสนุนโดยธนาคาร UOB
อุ้ยเธอ เดี๋ยวก่อนเสียใจด้วยที่พ่อเสียดูเธอเศร้ามากนะ
เจ๊ นี่ไม่ใช่นี่ผ่านพ้นความเศร้าไปแล้วเจ๊
อ้าว
ตอนนี้กำลังทุกโศกเรื่อง
แล้วที่นั่งนั่งอยู่เรื่องอะไร
ค่าจัดงานศพ เจ๊
เอ้ฉันบอกเธอแล้ว ตอนจำได้ไหมที่แม่ฉันเสียน่ะฉันบอกอุ้ยพี่การตกใจอะไรยิ่งกว่างานแต่งงานอีก
จำได้
เป็นแสน
ใช่เพราะฉะนั้นเรื่องของค่าทำศพไม่ธรรมดาเลยค่ะคุณผู้ชม
อืม ไม่รู้ไม่ได้นะต้องรู้
ค่าจัดงานศพต้องบอกค่าจัดงานศพ
ถูกต้อง
รู้ไว้ก่อน
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวพอมันจะถึงงานเราแล้วเราไม่ทันเตรียมไม่ทันนะเพราะฉะนั้น
ไม่ทัน <laughs> ลูกหลานเตรียมไม่ทัน
ใช่ควรจะรู้ไว้ก่อนวันนี้ชวนคุณผู้ชมคุยเรื่องนี้ดีไหม
ดีมากเลยค่ะ
นะ เข้ากับคอนเซปต์รายการเราเลย Money Cafe
เมาเรื่องเงินทอง
มองเรื่องเงินคุณ ต้องยอมรับค่ะว่าเราต้องใช้ชีวิตอยู่กับโควิดไปอีกยาวๆเลยค่ะสิ่งที่ต้องการมากที่สุดตอนนี้ก็คืออากาศสะอาดสะอาดแต่ไม่ต้องห่วงค่ะตอนนี้มีเครื่องนี้เลยเครื่องผลิตโอโซน O3 รุ่น G1 ค่ะเป็นเครื่องที่เขาช่วยกำจัดเชื้อโรคในอากาศได้ 99.99% เลยค่ะเรียกว่ากำจัดทั้งไวรัสแบคทีเรียควันบุหรี่แล้วก็ฝุ่น PM 2.5 ไปจนถึงกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ต่างๆแล้วดูเครื่องสิเห็นไหมเล็กขนาดนี้ค่ะจะวางไว้ในห้องนอนก็ได้ห้องครัวห้องน้ำหรือว่าจะเอาไว้ในรถยนต์ยังได้เลยค่ะปกติราคา 1,590 บาทตอนนี้ลดเหลือ 1,290 บาทค่ะเข้าไปดูในรายละเอียดที่เว็บไซต์ www.psi.co.th นะคะหรือว่าจะโทรไปที่ call center ของ PSI ก็ได้ค่ะ 1247 ค่ะ
สนับสนุนโดยธนาคาร UOB
โอ้โหเจ๊นี่เปิดตัวเลขแล้วแบบว่า
เป็นยังไง เดี๋ยวงานศพพ่อเธอ
อืม
เป็นไงบ้าง
ทุกอย่าง
มีแค่เอางี้ทุกอย่างนี้มีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างที่อยากจะให้พี่การเล่าเพราะมันสดสดร้อน
เออแต่จริงๆ เจ๊ลูกหมูก็แชร์ได้เพราะเจ๊ลูกหมูเพิ่งผ่านงานศพคุณแม่มาเหมือนกันโอ
ๆ ของฉันเหมาจ่ายค่ะ
้ นี่ของเจ๊เป็นระบบเหมาจ่าย
เหมาจ่าย
อันนี้ระบบเหมาจ่ายอันนี้ระบบเลือกจ่าย
เลือกจ่าย
เพราะว่ามีทางเลือกเรามีทางเลือกเดี๋ยวฟังไปทั้งหมด
อ่า อืม อืม
เราจะได้รู้ว่า จะต้องเตรียมเงินกันสักเท่าไหร่
เอาตั้งแต่แรกนะฉันจำได้เลยพอแม่อินเข้าไปที่โรงพยาบาลอินเข้าไปโรงพยาบาลแล้วก็หยุดหายใจ
อืม อืม อืม
นั่นคือต้องฝากศพไว้หนึ่งคืน ฝากหนึ่งคืนเสร็จก็จะมีค่าฝากถูกไหม
อืม ค่าฝากศพ
แล้วก็จะทำความสะอาด
ค่าทำความสะอาด
สรีระ เนาะแล้วถ้าสมมติจะต้องถ้าถามว่าจะต้องแต่งหน้าไหมเราบอกไม่ต้องแม่ไม่ต้องแต่งหน้า
อืม อืม
ถ้าค่าแต่งหน้าอย่าตาหากอยู่ระดับ <laughs> ใช่
มีค่าแต่งหน้าเห็นไหม
2-3 พันพอเสร็จแล้วเนี่ยค่าฝากค่าทำความสะอาดค่าแต่งหน้าเนาะแล้วก็ตัวนี้ก็จะมีคนเคลื่อนย้ายศพค่ารถพยาบาลที่จะต้องเคลื่อนย้ายศพจากโรงพยาบาลไปวัด
อืม อ่า อ่า
อีกเท่าไหร่นะคะแล้วก็ระหว่างทางเนี่ยจะมีคนมาทำพิธีด้วยนะ
อ่า
ส่วนใหญ่จะเป็น
มีระหว่างทำพิธี
มูลนิธิอาจจะเป็นปอเสียปอทั้งหลายเขาจะมา contact กับโรงพยาบาลเขาเจอหน้าเขารู้เลยจะ
อ่า
contact กัน
เขามี contract กันระหว่าง
ระหว่างกันระหว่างโรงพยาบาล
นี่อย่างของฉันนี่เลยนี่บริษัทเนี้ย ติดต่อมา
ว่า
ของฉัน contact ผ่านเจ้าอาวาสวัด
อ๋อ <laughs> เหรอ
เจ้าอาวาสเป็นคนบอกว่า
เออ
โยมติดต่อบริษัทนี้นะเดี๋ยวเขาจะตั้งแต่ช่วยตั้งแต่เริ่มรับศพมาเลย
อ่า อ่า อ่า
ค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นตั้งแต่จุดนั้น
อืม ของฉันก็มีนะในคืนที่แม่สิ้นเลยนะเขาจะถามเลยว่าเขาจะไม่ต้องไปโรงพักก็อย่าลืมนะต้องไปโรงพักเพื่อจะต้องลงบันทึกประจำวันว่า
อืม อืม เออ อืม
เขาจะถามว่าเอาศพไปชันสูตรไหมเพราะว่าถ้ามีลูกเยอะ
อืม อ๋อมีบางคนไง
ต้องชันสูตรต้องกลับไปโรงพยาบาลตำรวจฉันบอกไม่ต้องแม่ไม่มีสมบัติก็ไปแจ้งความว่าอันนี้แก่ตาย
เออเออเออ เออ อืม อืม อ่า
ทีนี้ก็เขาจะถามเลยว่าเอารายการจะเอาโลงศพแบบมีลูกไม้
ใช่
โลงเย็นหรืออะไรเงี้ย
มีช้อยให้เลือกตั้งแต่โลงศพนะคุณผู้ชมเริ่มตั้งแต่
อ่า
2,900 บาท
จนถึง10,000
ถูก
แล้วแต่จะชอบแบบไหน
แล้วแต่เลือกแบบไหนเลย
แล้วพอมาถึงเนี่ยก็จะถามว่าต้องเอาผ้าคลุมเป็นผ้าแพรนะ
นี่ไง นี่ไงหุ้มผ้าลูกไม้
หุ้มผ้าลูกไม้อันนี้คือโรงศพแล้วตัวผ้าแพรที่จะคลุมศพก็มีแยกต่างหาก
ผ้าแพร อ่า อ่า เซ็ตดอกไม้แห้ง
อ่า
เพราะว่าหน้าศพเนี่ยบางงานจะเปลี่ยนดอกไม้ทุกวัน
อืม
บางงานเปลี่ยนทุก2 วัน
อันนี้พอของฉันมาถึงวัดอันนี้พิธีกรรมก้อนแรกที่ต้องจ่ายคือระหว่างโรงพยาบาลกับการเคลื่อนศพก่อน
อ่า อ๋ออ๋ออ่าโรงพยาบาลโรงพยาบาลอ่าโรงพยาบาล
มาถึงวัดทีนี้ระหว่างทางเนี่ยพิธีกรรมตรงเนี้ย
อืม อืม
มูลนิธิถามว่า จะต้องโปรยเงินต้องแลกเหรียญนะเป็นร้อยอ่ะโปรยเงินเผอิญบ้านที่อยู่ไกลอยู่หัวตะเข้มาวัดท่าทอง
อ่าอ่าอ่า อ่า
ก็
โอ้เจ๊โปรยตลอดทางเลยเหรอ
ต้องโปรยเงินต้องโปรยตลอดทางแล้วก็ต้องคนจีนนะ
เจ๊ไม่มีปัญหากับกรมทางหลวงในการแบบว่า
ไม่มีก็ต้องมีใบแบบใบเบิกทางอ่ะ
อ๋อ
เหมือนจะต้องเบิกทางพาร่าง
อืมใช่
ที่ไร้วิญญาณเข้าลงเข้าวัดน่ะ
ใช่ ซึ่งไอ้ตรงนี้มันคือค่าใช้จ่ายหมดนะเขาจะคิดตั้งแต่ค่ายกศพ
อ่าถูก อ่า
ค่ายกศพค่าเปลี่ยนชุดเหมือนกับพ่อเรามีเราพี่ชายเตรียมเครื่องแบบ
อ่า อ่า
ข้าราชการไป ปรากฏว่าพอศพอืดนิดๆใส่ไม่ได้เขามีชุดเสียบเขามาเลยจ้ะ
อ่า อ่ามา
เขาบอกว่าต้องชุดนี้เลย
อืมเป็นชุดข้าราชการไหม
เป็นชุดขาว
อืม
500 บาทอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีชุด
ค่าเคลื่อนจากโรงพยาบาลมาถึงวัดมีค่าใช้จ่ายดังต่อไปเนี้ย
อ่า ใช่
ทีนี้เลเวลเนี้ยมันก็เลยทำให้เรารู้เลยว่าเฮ้ยมันเลือกได้อยากได้ถูกแพงแล้วแต่เราเลือก
เออ เราเลือกได้
เราเป็นคนเลือกยังไม่เกี่ยวกับวัดนะ
ไม่เกี่ยวกับวัด
นี่เขาก็ถามว่าพี่ครับพี่ครับจะเอาวัดแถวนี้แถวนี้คือเพิ่นบ้านอยู่เขตต่างจังหวัด
อ่า
ก็วัดแถวนั้นเนี่ยต้นทุนในการคำนวณหรือการจัดงานไม่แพงแต่เราบอกว่าเอ๊ะเรารู้จักคนเยอะนะ
อืม เออ
เราก็เคลื่อนมาวัดแถวกรุงเทพ
จะให้ เขามาแบบแถวหัวตะเข้ก็กระไรอยู่
ก็ไม่ไหวไม่ไหวจะเคลียร์เดี๋ยวไม่มีคนมาพอเรานั่งคำนวณโอ้โหเป็นหลักหมื่นเลยพี่การ
อืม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  อืม
ไม่ใช่น้อย
อืม
เพราะว่ามันต้องมีค่า รวมลงศพมาแล้วเรียบร้อยถูกไหม
อันนี้พอเคลื่อนมาถึงวัดปุ๊บค่าด้ายแดง
อ่า อ่า
100 บาทผ้าแดง100 บาทชุด ธูปเกลียว
อ่า
200 บาท
อืม
การบูนการบูนต้องมี
อ่า
ถามว่าทำไมต้องมีเพราะเขาต้อง
ใส่เพื่อเขาเรียกว่าให้กลิ่นไ
ไม่
ม่แรงมากเพราะกระบุนเนี่ยจะซึมซับกลิ่น
อ่า ค่าใบชาค่าการบูนค่าธูป3
อ่า
ฟุตค่าธูปเกลียวชุดเทียนเหลืองด้ายแดงผ้าแดงชุดกระดาษเงินกระดาษทองน้ำมันก๊าซน้ำอบไทยพวงมาลัยกรอบรูป
อืม อ่า
บางบ้านเนี่ยจัดไม่ทันเนี่ยเขาจะมีเป็นเซตให้หมดเลยอะไรอย่างนี้สายสิญจน์
ค่ะ อืม
ค่าสายสิญจน์30 บาท
<laughs>
ไม่น่าเชื่อทุกอย่างเป็นค่าใช้จ่ายหมดโกศ ผ้าขาว
เดี๋ยว ค่ะ
ชุดดอกไม้จันทน์ชุดธูปเทียนถวายพระ
อ่า อืม
คือพวกนี้มาเพราะว่าเราต้องทำพิธีทุกวันถูกไหม
อ่าถูกถูก
ของห่อถวายพระ
อืม
นึกถึงว่าถ้าไม่มีตรงนี้ขึ้นมาเราก็วุ่นเหมือนกันนะเจ๊
ถูกของเราเนี่ยพอมาถึงวัดคือเรามาติดต่อวัดก่อน
อืม อ่า
เราติดต่อเราแบ่งทีมงานมาติดต่อวัดวัดเขาจะถามเลยว่าเอาศาลาไหน
อืม อ่า
ศาลาใหญ่ศาลาเล็กกี่วัน
เพราะอะไร
อ่า
เพราะศาลาคือค่าใช้จ่าย
ค่าใช้จ่าย
อ่า
ค่ะถ้าคืนหนึ่งเนี่ยถ้าศาลาเล็กก็ตกประมาณไม่เกิน5,000 ศาลาใหญ่หน่อยก็ไล่ไปถึงหมื่น
อืม เจ้าภาพต้องคำนวณละ ว่าแขกเราประมาณไหนถูกไหมเราจะได้เลือกศาลาถูก
แขกใช่ถูก ถูกต้องฉันก็เลือกศาลาเล็กเพราะคิดว่าไม่ใหญ่
อ่า อ่า
ให้ดูแน่นๆท่านก็ถามอันนี้มาถึงวัดแล้วนะ
อ่าอ่า
ตกลงเนี่ยจะเอาดอกไม้แบบไหน
อ่า
เซตดอกไม้
ของฉันก็เหมือนกันเซ็ตดอกไม้เพราะมัน
เซตแบบ
มีแห้งกับสด
เราก็เลือกสดสดมีแบบอีก
อ่า สดมีเปลี่ยนทุกวันกับเปลี่ยนทุก2 วัน
ถูก
กับหรือเซ็ตดอกไม้แห้งไปเลย
แล้วจะเอาแบบเต็มจัดเต็มแบบงานใหญ่อลังการงานสร้างมันก็ไล่มาจากคืนหนึ่ง
เออ อ่า อ่านี่ดูราคา
เป็นหลักพันจนถึงหลักหมื่น
ใช่นี่ไงอย่างถ้าแค่ดอกไม้แห้งเช่าด้วยนะ
ถูกไหม อ่า
ดอกไม้แห้งเช่าเนี่ย3,500 บาท
อืมเปลี่ยนทุกวันไหม3,500
อ่า
บาท
ไม่เปลี่ยนทุกวันสิเปลี่ยนทุกวันคือไม่มีเวลาทำอย่างอื่นเลยเออจริงๆ
อืม <laughs> 3,000 แล้วตลอดงาน
เพราะว่าในเรื่องของพิธีกรรมมันมีทุกวันนะเจ๊ตอนเช้าต้องถวายเพล
ถูกอืม อืม
ถูกไหม
ถูก
ถวายเพลก็มีเป็นค่าใช้จ่ายไหมเป็นค่าใช้จ่ายเพราะต้องมีพระสวดต้องมี
อ่าไม่ เสร็จแล้วเขา พูดอย่างเงี้ยคืออาหารหน้าศพเนี่ยจะต้องเตรียมใช่ไหมก็คือตอนเช้าเขาถามว่าเช้ากี่วัน
เปลี่ยนอืม อืม อืม
ถูกไหมกลางคืนเขาจะเตรียมให้แม่เราสามเวลาเลย
ใช่ ใช่
แล้วก็หลังจากนั้นเขาถามว่าอ่ะจะของพระ
อืม
เนี่ยจะถวายเป็นอะไรปัจจัย
อ่า
ปัจจัยก็ต้องใส่ซองพระจัดให้เป็นคูปองให้ <laughs> เป็นคูปอง
เป็นคูปอง
แบบเหมาไงก็คือเขาจะเอา300 หรือ500
อ๋อ คุณผู้ชมอย่าเพิ่งสับสนเพราะว่าเคสของเจ๊ลูกหมูเนี่ย จัดการให้หมดเพราะว่าของเจ๊เป็นระบบเหมาจ่าย
เหมาจ่ายแล้วเขาก็จะใส่ทองเขาจะลงบันทึกว่าอ่ะถ้า300
ถูกไหม อ่า อืม
สามองค์องค์ประธาน500คืนหนึ่งของพระเท่าไหร่อ่ะดูนะคะ 300พระเขาเรียกว่าพระสวดธรรมดาก็ 300สามองค์ถูกไหม
อืม อ่า อ่า อืม พระสวดอืม อ่า
พระองค์ประธาน500อ่ะในยอดแล้วก็มีเครื่องไทยทานรู้สึกเซตหนึ่ง500 มันก็มีตั้งแต่300
500 อ่า อ่า
500 1,000อ่ะแล้วแต่เราเลือกก็สี่ชุด
อืม อ่า
ก็คูณไปกี่วัน
ของเจ๊แค่สี่ของฉันน่ะสมมติเก้าเก้าวันเผาสวด20
ถูก เท่าไหร่เก้าก็คูณไป 20โอ้โห งานใหญ่จริง ไม่ธรรมดา
นี่งานนี่ของเจ๊เนี่ยวัดธาตุทองของฉันเนี่ยเป็นวัดข้างบ้านเลย
อ่า อ้าว
วัดข้างบ้านเลยวัดแบบบ้านๆเราจัดแบบบ้านๆอะไรอย่างเงี้ยจ่าย
จะมีเรื่องค่าเลี้ยงแขก
อืม
วันสวดก็อาหารเนี่ยไล่ตั้งแต่50 70 100ต่อหัว
อืม
เราต้องนับแขกว่าแขกเราจะมาเท่าไหร่ถ้า 100คนก็คูณจำนวนไปอันนี้ต้องเตรียมตกไปเนี่ยค่าอาหารเลี้ยงแขกเนี่ย6-7
อืม อ่า
พันเลยอะ
เห็นไหม
ต่อวันนะ
ต่อวัน
ไม่ใช่ต่อเหมานะต่อวันนับตามจำนวนยังไม่พอน้ำอีกน้ำดื่ม
ต่อวัน น้ำดื่มต้องมีตลอดเออ
เป็นกระปุกกระปุกเป็นแก้ว
อ่า
5 บาท นับไปเลย
อืม
ก็ตกเขาก็จะเบิ้ลว่าพี่เผื่อไว้เผื่อไม่พอ
อืม ใช่
ก็น้ำผลไม้อีก
เออ
ต้องมีน้ำผลไม้ด้วยถูกไหม
แล้วมีพอสวดเสร็จกลับทุกวันบ้านฉันจะมีถุงแพ็คไว้เลย
อ่า
คือเป็นเซตของชำร่วยรายวัน
ของชำร่วย ส่งกลับบ้านด้วย
ส่งกลับบ้านรายวันอีก
อืม
เซตเนี้ยก็จะข้างในก็จะมี มัฟฟิน
โอ้โห <laughs> ฟิน
ให้ส่งฐานะพ่อ
เออ
มัฟฟินบางวันสลับไข่เค็ม
อ่า อ๋อเหรอ
บางวัน
อุ้ยทำไมมีของชำร่วยอย่างนั้นด้วยเหรอ
มีของชำร่วยรายวันในจะมีถุงพอสวดเสร็จทุกคนจะมีถุงกระดาษเป็นแพ็คน่ารักน่ารักกลับบ้านทุกวัน
อ่า อ่า
เอออะไร
อันนี้ก็แล้วแต่ที่เราจะต้อง
แล้วแต่เจ้าภาพ
แล้วแต่เจ้าภาพ
ไม่มีก็ได้ไม่มีก็กระเพาะปลาอะไรไป
แต่เราไม่มี ก็กินกระเพาะปลาเสร็จน้ำผลไม้จบเลิกถูกไหม
เออ จบ สิริรวมเบรกนี้นี่พูดมาทั้งหมดเนี่ย
อย่า
ทำให้เห็นเลยว่า งานศพ
หนึ่งงาน
หนึ่งงานคือค่าใช้จ่ายไม่ใช่หลักพัน ไม่ใช่หลักหมื่นของเจ๊ลูกหมูพูดตัวเลขก่อนอะเดี๋ยวฉันบอกของฉัน
ของฉันเนี่ยประมาณ280,000
ไฮโซ
ก็จริงๆแล้วไม่ได้คิดว่าจะถึงขนาดนั้นไง
อืม อืม
คือไม่ได้ตั้งตัวได้เอาจริงนะ
อ่ะ
พอมันมาปุ๊บเราก็ต้องเลือกเลือกเลือกเสร็จแล้วก็กะรวม
อืม เขาพูดว่างานศพแบบเบเบเลยแบบเนี่ยธรรมดานี่ฉันดูตัวเลขนี่ใกล้ๆกับตัวเลขของบ้านฉัน
อ่า
ต้องมีประมาณ5-6 หมื่นอ่ะ
จริงๆแล้ว
อันนี้แบบไม่แบบบางเผลอๆสวด3 วันด้วยอ่ะ
ถูกเราเล่านะจริงๆแล้วมันคือขึ้นอยู่กับเราจะเลือกเผอิญ
อืม เดี๋ยวเบรกหน้าดีกว่าเจ๊เดี๋ยวเบรกหน้าค่อยมาลง
เออเออ
detail นะ
ว่าเป็นยังไง
ใช่ช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
คุณพ่อก็คือปวดจนรู้สึกว่าเหมือน จะเดินยากแล้วอะค่ะแล้วก็มันบวม ที่แกเป็นอะนะคะแล้วแกก็ไปหาหมอ หมอก็บอกว่าเป็นข้อเข่าเสื่อมใช่ก็เขาก็ให้ยามาเฉยๆแล้วก็แคลเซียมที่โรงพยาบาลจ่ายอะนะคะจน ได้มารู้จักตัวดร.โบพัฒน์นะคะ เห็นเขารีวิวบ้างอะไรอย่างนี้บ้างก็คิดว่ามันก็น่าจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเพราะเท่าที่ดูแล้วเขาไม่ได้เหมือนกับทั่วไปที่เขาขายหรือว่าโฆษณาเลยอันดับแรกเลยที่มาเลือกตัวนี้นะคะคือโครงสร้างเขาที่บอกว่ามันไม่ได้มีแค่แคลเซียมเดียวๆเพราะเราก็เคยผ่านหูเพราะเราเป็นเซลล์ถูกไหมคะว่าแคลเซียมอย่างเดียวมันไม่สามารถที่จะสร้างกระดูกเราได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นตัวนี้มันมีอะไรที่เยอะกว่าแคลเซียมอย่างเดียวเราก็ไปดูโครงสร้างเขาซึ่งพอเราเห็นโครงสร้างเขาแล้วเราก็มั่นใจว่ามันก็น่าจะจริงแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือเราก็ต้องลองก่อนด้วยใช่ค่ะตอนนี้ให้ทั้งพ่อทั้งแม่ทานเลยเพราะจริงๆแล้วอ่ะตัวนี้เขาบอกว่ามันเน้นไปที่ผู้หญิงมากกว่าด้วยแต่ผู้ชายก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ได้มีปัญหาใช่ก็คืออาจจะเป็นพวกจอยพวกอะไรเราด้วยแต่ผู้หญิงนี่คือทั้งฮอร์โมนทั้งอะไรมีผลถ้าเขายังไม่ได้เป็นก็ให้เขาทานเสริมคิดซะว่าเราซื้อสุขภาพให้คุณพ่อคุณแม่ก็เลยให้แม่ทานไปด้วยเลยด้วยกันก็คือมีในเรื่องปวดข้อเข่าเนี่ยแหละค่ะแล้วแกทานแล้วแกก็บอกว่าก็ดีขึ้นรู้สึกว่าเหมือนเบาขึ้นแต่ก็ยังไม่ได้ถึงขั้นว่าหายเลยเพราะเพิ่งเริ่มทาน ใช่แต่พอเราได้รู้จักตัวนี้แล้วเราก็คิดว่ามันก็น่าจะดีกับตัวท่านด้วยก็เลยเลือกที่จะให้แกทานด้วย ค่ะแล้วก็อย่างที่บอกว่าเขาก็เริ่มดีขึ้นแล้ว
คุณผู้ชมที่ต้องการคำแนะนำหรือปรึกษาเกี่ยวกับการเพิ่มความแข็งแรงของคุณภาพกระดูกหรือต้องการตรวจมวลกระดูกติดต่อสอบถามที่ 0817249322 หรือ 021029437
สนับสนุนโดยธนาคาร UOB
มาคุยกันต่อ
อย่างเมื่อกี้ฉันเล่าไปแค่ครึ่งทาง
ใช่นี่ครึ่งทางจริงๆนะ
<laughs> ครึ่งทาง
ครึ่งทางของค่าใช้จ่ายคุณผู้ชม
ถูกเพราะอะไรรู้ไหมหนึ่งในงานเนี่ยต้องคิดถึงตากล้องนะที่ต้องจ่ายฉันก็จ่ายวันหนึ่งคืนหนึ่งเนี่ยตีซะ1,500หรือ 2,000
อ่ะ เห็นไหมอืม
ต่อคืนนะเขาน้องเขาจะมาถ่ายเสร็จเขาก็ส่งรูปไปให้แล้วก็จะมีค่า
อืม อืม
เขาเรียกว่าของชำร่วยอ่ะพี่การมีไหม
อ่ามีนี่
ต้องนับจำนวนคน
นี่นี่ของชำร่วยเขาก็นับตามจำนวนคนเลย
ตีละอาจจะ 30 บาท50 บาทจะฉันทำเป็นหนังสือเบ็ดเสร็จแล้วก็
ของฉันแจกยาดมยาหม่องไง
ก็
ของสมุนไพรอะไรอย่างเงี้ย
ราคาเท่าไหร่ประมาณใกล้ๆกันไหม30 บาทได้ไหม
ประมาณนี้เขาจะมีให้เลือกไง
อ่า
organizer จะบอกว่าต้องการแบบต้นทุน20 บาท25 บาทหรือ30 บาทหรือว่าถ้าไฮโซบัวใหญ่มากกว่านั้นก็อาจจะแบบว่า
อ่า แพงหน่อยทำเป็นหนังสือเป็นเล่มอะไรอย่างเงี้ยเออ้อันนี้ก็คล้ายๆกันพอเสร็จแล้วภารกิจปุ๊บตอนเผาเสร็จถูกไหมต้องคิดถึงเรื่องพระเพลละ
เออแพงหน่อย อะไรแบบนี เออ เออ อย่าเพิ่งไปถึงจุดนั้นเพราะทันทีที่ฌาปนกิจเสร็จ
ต้อง
organizer ก็จะพุ่งมาเลยเคลียร์เงินค่ะพี่
อ่า ถูกแต่ว่าแต่ในนั้นมันจะมีค่าใช้จ่ายเมื่อกี้เราพูดถึงอาหารเย็นถูกไหมเลี้ยงแขกสวดถูกไหมแต่วันที่เผาเสร็จปุ๊บเราไปเก็บเขาเรียกว่า
เออ อ่า อ่า อ่า
กระดูกเขาเรียกอังคารเนาะ
อ่า
ก็จะต้องทำบุญอันนั้นก็ต้องเลี้ยงพระเพลอีกกับแขกถูกไหม
อ่า อ่า ค่าลอยอังคารก็ไม่ใช่ว่าจะไอ้นี่นะต้องมี
เออเธอของเธอเท่าไหร่
เหมาเรือออกไปลอยสถานที่ลอยเราก็ต้องเลือกนะ
เออเลือกว่าชอบ location ที่ไหน
เรา location แบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
ของพี่การเลือก location ยังไง
อ่าวไทยเลยค่ะปากน้ำอ่าวไทย
อ๋อมิ่ง ดูโลมาสีชมพู
พาพ่อไปดูโลมาสีชมพ
แพงไหมแพงูไหม
ค่าเช่าเรือเช่าเรือฝั่งตรงข้ามวัด2,500 บาท
เลือกแล้ว
เรือใหญ่เลยนะบรรจุได้แบบเหมือนแบบออกไปดูโลมาได้เลย
อืม อ่า
ตรงอยู่หน้าวัด1,500 บาท
อุ้ยไทยมันดิฟต่างกันมาก
เออเห็นไหม
เรือ เออเหรอ
มันเป็นขึ้นอยู่กับการแบบว่าไอ้นี่ไงว่าแบบ
อ่า ของฉัน
อืม
เนี่ยแม่เขาเป็นคนฉะเชิงเทรา
เออ
ก็เป็น ลูกหลวงพ่อโสธรฉะนั้นเป้าหมายฉันตอนแรกฉันจะไปอ่าวไทยเหมือนกันฉันบอก
เออ อืม
แม่ไม่ชอบคลื่นไม่ชอบโต้คลื่น
อืมอืม
ไปเลยผ่านหน้าหลวงพ่อโสธร
อืม
ค่าเรือเหมาลำทำพิธีให้เสร็จ1,800
อ
เอาดอกไม้ก็ต้องไปซื้อดอกไม้ต่างหากอีกนะค่าดอกไม้อีกประมาณ1,100รวมเบ็ดเสร็จ3,000กับพิธีนี้
ื ม อืม อ๋อ อืม
ก็ นั่งเรือไปต๊อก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 ไปลอยทำพิธี
แต่พวกเรือเขาก็จะมืออาชีพนะเพราะสมมติเราดีลกับเขาเสร็จปุ๊บไม่ต้องห่วงเรื่องอื่นดอกไม้ธูปเทียนมีบนเรือ
อ่า มีพร้อมแล้วก็เขาเรียกว่าหม้อใส่อัฐิอันนี้ต้องเป็นหม้อแบบว่าหม้อดินดินที่มันละลายน้ำได้เวลาโรยลงไปได้ความรู้ใหม่
หมด ใช่ อ่า อ่า โปรยดอกไม้หรืออะไรเงี้ยเขาจะมีหมดอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น
อ่า ค่ะ
ทั้งหมดนี่คือค่าใช้จ่ายแม้กระทั่งค่าสัปเหร่อยังมีเลย
อ่า
ฉันจำได้ของฉันค่าสัปเหร่อเขาคิด2,000
เหรอของฉันรวม
เออค่าคนล้างจานตลอดงานอย่างเงี้ย
เด็กเสิร์ฟน้ำรวม
แต่ อ่า
เอ้ยเท่ากันนะ
แต่ทั้งหลายทั้งปวงอ่ะฉันว่าหนักๆเลยนะปัจจัยเวลาสวด ถ้าคุณ budget น้อยคุณเลือกได้คุณสวด3วันพอ
ใช่
มันจะมีให้เลือก3วัน5วัน7วันเพราะว่าอะไรรู้ไหมเขาต้องมีค่าบำรุงศาลาวัดที่เราใช้ทุกวัน
เออ เอ้า อืม
ค่าบำรุงศาลาวัดค่าใส่ซองพระมีการสวดทุกวันก็ต้องใส่ซองทุกวันเช้าเย็น
ถูก แล้วแต่เอาจำนวนรูปจำนวนวัน
สวดเพลกับสวดตอนค่ำ
ใช่
ใส่ซองทุกวัน
อืม
อย่างของฉันอะ9 กับ 20 องค์
อืม อีกเรื่องหนึ่งลืมคิดไปค่าสมมติเวลาจะนำศพขึ้นเผาเนาะมันจะมีค่าซื้อที่ดิน
อ่า อ่า
ทำบุญแล้วก็ค่าโปรยทานอีกนะ
ใช่
ที่เราต้องไปใส่ในถาด
อ่ะ ขมวดให้ฟังแล้วกัน
อืม
เบเบเลยเนี่ยต้องมีสมมติแบบอย่างเจลูกหมูพูดเมื่อกี้ 50,000อ่ะได้
ค่ะ อ่า
หรืออย่างแบบ นี่ขนาดงานแบบว่าเนี่ยเห็นไหมเจลูกหมู280,000
อ่า
ยังมีคนที่เขาจัดแบบ
อลังการเออ
อลังกว่านี้ก็น่าจะเยอะกว่านี้
ค่ะ
เราไม่ต้อง worry เราไม่ต้อง worry เราแค่ดีไซน์ของเราได้
อ่า
ตังน้อย3 วันสวด3วัน
ค่ะ ใน
เลือกในที่ที่นะ
ใช่และในความคิดเรานะเราคิดว่าถ้าตัวเราเองเนาะเราก็คือบริจาคร่างให้กับโรงพยาบาลเป็นครูใหญ่แล้วก็สวดแค่3วัน
อ่า ใช่
ไม่ได้เดือดร้อนเงินเบาๆ
ใช่ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนน้อยอย่าเพิ่งตาย
ค่ะ <laughs> เอออันนี้ประเด็นสำคัญ
เงินช่วย
คือเวลาเราทำแบบนี้เราดูว่าเมื่อกี้เราคุยแล้วใช่ไหมเรื่องแต่ระดับ30,000ยันเป็นแสน
เออ อ่า
ทีนี้เนี่ยถ้าเพื่อนมากถ้าเพื่อนมากก็
อืม อืม
จะได้เงินอาจจะมีกำไรกลับไปจากงานแต่ถ้าเพื่อนน้อยอาจจะฟักทุนจ่าย
อ่า อ่า อืม พักทุนจ่ายนี่แหละคือประเด็นมันคือเรื่องของเงินในกระเป๋าของคุณอย่างบางบ้านมีการทำประกันเอาไว้
ฟักทุนจ่าย ค่ะ อ่า อ่า
อย่างของพ่อเราพ่อเสียปุ๊บมีทำประกันไว้บางคนแบบ
อ่าเป็นไงบ้าง
สามารถเอาเงินตรงนี้มาไอ้นี่ได้สมมตินะสมมติไม่มีเจ้าภาพเลยไม่มีลูกคนไหนควัก
อ่า อ่า
ลูกหลายคนมีงานเพื่อนเราที่เสียพร้อมกันลูก3 คน
อ่า
หารเท่ากัน
อ่า
แชร์กันออกมา
ก็ค่าใช้จ่ายแล้วหารถูกไหมอืม
บางคน อย่างบ้านเราเราเป็นเจ้าภาพอย่างนี้ใช่ไหม
อ่า
ก็จะรู้เลยวงเงินเท่าไหร่มีเงินอันนู้นอันนี้มาช่วยจบไป
อืม
บางคนที่ไม่มีเงินเลยเจ๊ลูกหมูพอจะมีทางออกว่ามีประกันสังคมมีรัฐบาลอะไรจ่ายไหม
จริงๆแล้วเนี่ยรัฐบาลเนี่ยเขาให้
อืม
budget นะ
อืม
ว่าสมมติคนที่เสียชีวิตไปแล้วว่าติดต่อเขตอ่ะ
อ่า อืม
ได้ค่าทำศพอ่ะ3,000 บาท
อันนี้ผู้สูงอายุเท่านั้น
ใช่ผู้สูงอายุทำได้
อ่า อ่า
ทีนี้ในแง่ของเราเป็นประกันสังคมเราก็ถามว่าเอ๊ะถ้าประกันสังคมเนี่ยจ่ายต่อเนื่องเนี่ยให้ค่าทำศพเดิมอ่ะ40,000
อ่า อืม อ่า
บาทแต่ตอนนี้ตั้งแต่1กรกฎาคมปีเนี้ย
อ่า อ่า 2563
นะคะ เขาปรับเป็น50,000
ปรับเป็น 50,000
ปรับเป็น 50,000 อันนี้คือค่าทำศพนะ
อ่า อ่า
ก็สามารถจะถ้าเราคิดว่าไอ้เงินก้อนนี้ได้เราก็50,000ดีเยอะนะ
อืม อ้าวก็ได้ทั้งงานนะ
ได้ทั้งงาน
ถ้าจัดซอฟต์ๆอ่ะ
อย่างที่เราเล่าไงว่าจริงๆแล้วไปจัดงานเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเราไม่เลือกแบบเว่อร์ๆวังๆนะ
ได้ทั้งงาน อืม อ่า ใช่
จัดได้
ธรรมดาธรรมดาก็จัดไปแล้วก็เนี่ยประกันสังคม
อ่า ไม่ อันเนี้ยค่ะก็แต่ละคนนะต้องอาจจะต้องคิดไว้อะ
โอ้พอจ่ายรู้เลยว่าเท่าไหร่เพราะฉะนั้น เวลาใส่ซองนะ
ใส่ซองไงใส่ซองช่วยงานศพใช่ไหม
ใช่
อื
เราก็ต้องนี่ไงต้องบริหารจัดการไง
ม อ่าคือเรื่องนี้เราอะรู้สึกเรามีความรู้สึกเลยนะตอนที่แม่เราเสีย
อืม
เรารู้สึกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ
อืม
การมีเพื่อนไปงานศพเนี่ย
อืม
เหมือนหนึ่งเนี่ยพอไปแล้วมันจะมีเพื่อนเราจะได้มีกำลังใจเรื่องที่สองก็คือการทำบุญช่วย
อืม ทำบุญ
อันนี้อย่าไปคิดอะไรมาก
ไม่แต่ก่อนไม่เข้าใจแต่ก่อนเราเป็นคนแบบโอเคไปงานช่วยซอง
อ่าอ่า อ่า
เหมือนช่วยซองแต่พอรู้เลยว่าคำที่เขาบอกว่าช่วยทำบุญเวลาคนมางานแล้วบอกอ่ะใส่ซองช่วยทำบุญ
เออ อืม
อ๋อมันคือการช่วยทำบุญเนี่ยต้องจ่ายต้องใส่ซองพระสวดทุกวันเนี่ย
เพราะว่าถ้าไม่เกิดขึ้นกับตัวเองจะไม่รู้เลยว่า
ไม่รู้
ค่าใช้จ่ายก้อนเนี้ยมันไม่ใช่น้อยเลยทีเดียวอืม
อืม อืม ไม่น้อยไง ไม่น้อยจัดเบเบก็ครึ่งแสนนะอะ
อืม ถูกต้องอ่า
ใช่ไหมเพราะฉะนั้น วางแผนเรื่องการจัดการเงินศพให้ดีอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อจะไม่ได้เดือดร้อนกับลูกหลานนะ
ใช
แต่ว่าอย่างน้อยก็มี3,000กับอะไรนะ40,000หรือ50,000ของประกันสังคมแต่ปัญหาถ้าไม่มีประกันสังคม
่ อืม อ่ะ ถ้าไม่มีเลย
ก็เพียวที่ต่างจังหวัดเนี่ยเขาจะมีมูลนิธิที่หยอด
เนี่ยแล้วเราอ่ะเจ๊ไม่อยาก
อ่า
เล่าเลยอ่ะเราเป็นคนทำบุญ
ทำไมอ่ะ
ลงศพตลอด
อ่า
เราเพิ่งพูดกับแม่ว่าแม่ เพิ่งเข้าใจเนี่ยว่าการทำบุญลงศพ เขาเอาเงินเราไปทำอะไร
อ่า
มีศพไร้ญาติเต็มเลยที่ไม่มีเงินซื้อโลง
อืม
เราเป็นคนทำบุญลงศพตลอดเราก็เลยรู้ว่าอ๋อ เขาก็เอาเงินตรงเนี้ยไปซื้อโลงให้กับคนที่ไม่มีญาติเพราะศพเพราะโลงโลงนึงอะ
อ่า หลายตังค์มาก
หลายตังค์มาก
อย่างน้อยก็คือมันลงอย่างเดียวไม่ได้พี่การมันจะมีผ้าห่อเขาเรียกว่าผ้าดิบอะ
ใช่
ถ้าสมมติเราไปทำมูลนิธิอะก็ตกประมาณสักผืนนึง600
อืม อืม อืม
ถ้าค่าโลงก็น่าจะ1,000หรือ2,000
อืม
อืม
เห็นไหม
มันก็เป็นประโยชน์นะ
ใช่ที่พูดมาทั้งหมดวันนี้ขมวดกันสักนิดนึง
ค่ะ
งานศพหมายถึงเงินหมายถึงค่าใช้จ่าย วางแผนตั้งแต่วันนี้เลย
ว่าเราจะเลือกดีไซน์
อ่า
งานเราแบบไหน
อ่า
แล้วจะไปลอยอังคารที่ไหน
อ่า
ค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่
ใช่
แหล่งที่มาของเงินจะ support งานศพเนี่ยเป็นยังไง
มีไหม
มีไหม
ไม่มีพี่น้องตอนนี้คิดไว้ก่อนเลยเราเต็มเต็มเราเต็มเต็มอะไรอย่างนี้
ถูก อ่า แล้วก็อาจจะเขียนเอาไว้ก็ได้ว่าไอ้งานเราเนี่ยอยากจะจัดรูปแบบไหน
อ่า อันนี้เป็นสิ่งที่ดีมาก
อืม
นอกจากการเขาเรียกนะพูดบ้านๆการเตรียมตัวตายซึ่งเดี๋ยวนี้
อ่า
ดีมากมันทำให้การความโศกเศร้าลดทอนลงไป
อ่า
การเตรียมตัวตายญาติมิตรลูกหลานพี่น้องเนี่ยบรรเทาความทุกข์โศกไปเยอะเตรียมตัวเรื่องเงินก็บรรเทาความเดือดร้อนลงไปได้เยอะ
ถูกมันจะได้จัดงานแบบ
อืม
smooth as silk ค่ะ
ใช่ ใช่
บอกเลยนะคะว่าไม่มีรายการไหนมาพูดเรื่องอย่างเงี้ย
อืม
ในรายการ
อืม
ซึ่งประเด็นเนี้ยพี่การมันจุดประกาย
แชร์จากประสบการณ์ตรง ของสองคนซึ่งผ่านการจัดงานมาแล้ว
ค่ะซึ่งดูน่าเศร้าๆไม่ใช่ว่าเฮ้ยเพราะเราเศร้าเพราะว่ามนุษย์เกิดแก่เจ็บตายแต่เศร้าเพราะว่าเห็นตัวเลขแล้วช็อก
เกิดแก่เจ็บตายทุกเรื่องเกี่ยวกับเงินหมดวันนี้นะหวังว่าคุณผู้ชมก็จะ ได้ข้อมูล
เขาเรียกว่า จุดประกายความคิดดีกว่า
ใช่
ในเบื้องต้นค่ะ
สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณธนาคาร UOB สำนักงานใหญ่ค่ะเอื้อเฟื้อสถานที่สวยๆในการถ่ายทำสำหรับคุณผู้ชมที่ติดตามเราสดๆนะคะทุกบ่าย 3วันเสาร์ค่ะทาง PSI SARADEE ช่อง 99 นะคะ Re Run อีกรอบหนึ่งวันอาทิตย์บ่าย 3 โมงเช่นกันค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ